เดิมๆนะครับคันนี้ก็เป็นแบตแบบ 24 โวลต์หรือแบต 2 ลูกนะครับผมได้ทำการเพิ่มเป็น 3 ลูกหรือ 36 โวลต์ไปแล้วนะครับก็ทำให้อัตราเร่งดีขึ้นนะครับแล้วก็ระยะทางก็ดีขึ้นจาก 25 กิโลเมตรต่อชั่วโมงก็เป็นประมาณ 37-38 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยนะครับแล้วก็ระยะทางจากประมาณ 10 กิโลก็เป็น 30 กิโลเลยครับโดยรวมดีขึ้นเยอะเลยนะครับแต่ก็มีปัญหาเรื่องของความร้อนของมอเตอร์ครับ เวลาที่เราอัดยาวๆนะครับหรือวิ่งแช่นานๆครับมอเตอร์ค่อนข้างจะมีความร้อนเพิ่มขึ้นมาพอสมควรเลยครับเอานิ้วแตะได้ประมาณแค่ 3-4 วินะครับก็ต้องเอาออกนะครับแต่ถ้าเราใช้งานปกตินะครับวิ่งเร็วบ้างช้าบ้างนะครับมอเตอร์ก็ไม่ร้อนเกินไปครับแต่ว่ามีหลายคนบอกมาว่าให้ผมเพิ่มเป็น 48 โวลต์นะครับไหนๆก็เพิ่มเป็น 36 โวลต์แล้วก็เลยอยากจะลองดูเหมือนกันนะครับว่า 48 โวลต์มอเตอร์จะร้อนมากขึ้นประมาณไหนนะครับแล้วก็กล่องนะครับกล่องควบคุมก็เป็น 48 โวลต์อยู่แล้วนะครับก็แค่ทำการเพิ่มแบตแค่ลูกเดียวเท่านั้นนะครับก็กลายเป็น 48 โวลต์ได้เลยนะครับก่อนอื่นเราไปดูวิธีการเพิ่มแบต 1 ลูกนะครับว่าจะต้องทำยังไงครับวิธีการเพิ่มนะครับไม่ยากอะไรเท่าไหร่นะครับเห็นไหมครับว่าการต่ออนุกรมนะครับอันนี้เป็นขั้วบวกนะครับขั้วลบเราเอามาเชื่อมกับบวกนะครับลบมาเชื่อมกับบวก อันนี้ลูกที่3นะครับขั้วลบ ให้เราเอาสายที่มีทั้งหมดออกก่อนนะครับ อย่างของผมมีอยู่3เส้นเอาออกไปเลยครับแล้วก็เอาสายมาเส้นหนึ่งจากลบ ไปบวก มาเชื่อมต่อกับตรงนี้นะครับก็คือแบตลูกที่เราเพิ่มเข้ามานะครับส่วนสายนะครับ3เส้นนี้นะครับที่เอาออกมาเราก็เอาไปเชื่อมต่อกับขั้วลบนี้นะครับ แค่นี้ครับจบเลยครับเป็นการเพิ่มแบตจาก36โวลต์เป็น48โวลต์นะครับ ตอนนี้ก็ต่อแล้วนะครับ เส้นนี้ลากขึ้นมาครับ ลากมาที่ขั้วบวกนี้นะครับ ส่วนที่ขั้วลบนะครับ ลากมาเชื่อมต่อกับ3สายเส้นเดิมนี้นะครับ กล่อง step down นะครับก็รองรับถึง72โวลต์นะครับวันนี้เราต่อแค่48โวลต์สบายครับ กล่องควบคุมก็จะเป็น36โวลต์ก็ได้48โวลต์ก็ได้นะครับ มาที่มิเตอร์นะครับ P36 เราจะต้องเปลี่ยนเป็น P48 แล้วนะครับ ไปที่โหมด1ครับ กดปุ่มล่างครับ เปลี่ยนจาก L เป็น P นะครับ กดปุ่มล่าง 24 36 48 นะครับ กดปุ่มล่างเพื่อบันทึกค้างไว้ครับ แล้วก็กดปุ่มบนค้างไว้เพื่อดูครับ ตอนนี้มีแบตอยู่ 93% นะครับเดี๋ยวเราจะปิดเปิดนะครับปิดสวิตช์ เปิดเช็คอีกทีนะครับว่าเป็น 48 หรือเปล่า โอเคครับ 48 แล้วนะครับคราวนี้ผมจะมาชาร์จแบตนะครับแต่ว่าที่ชาร์จ 36 โวลต์ตัวนี้นะครับ เป็นขั้วชาร์จแบบนี้ครับ แบบ 3 รูนะครับส่วนที่ชาร์จ 48 โวลต์ตัวนี้ เป็นของคันใหญ่นะครับจะเป็นขั้วแบบนี้ครับ ซึ่งจะใช้กันไม่ได้นะครับผมก็เลยจะต้องใช้วิธีดัดแปลงนิดนึงนะครับอันดับแรกนะครับเราจะต้องวัดก่อนนะครับว่าไฟ 48 โวลต์นะครับที่ถูกแปลงจากหม้อแปลงนะครับ 220 โวลต์ AC ให้เป็น 48 โวลต์ DC ด้านซ้ายหรือด้านขวาเป็นขั้วบวกหรือขั้วลบนะครับอันนี้ต้องเช็คให้ชัวร์ๆเลยนะครับผิดไม่ได้นะครับเสียบปลั๊กเปิดสวิตช์นะครับ ตอนนี้ผมจิ้มอยู่ที่ด้านซ้ายคือสีแดงด้านขวาคือสีดำนะครับ ไฟขึ้นที่ 56 โวลต์อันนี้คือขั้วที่ถูกต้องนะครับถ้าผมสลับ เอาแดงมาอยู่ขวาแทนนะครับจะกลายเป็นลบนะครับ ซึ่งอันนี้สลับขั้วกันนะครับ ฉะนั้นขั้วบวกก็คือด้านซ้ายนะครับขั้วลบจะคือด้านขวาผมจะเอาสายมาต่อนะครับต่อแบบบ้านๆแบบนี้เลยนะครับปอกสายแล้วก็ทิ่มเข้าไปเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นขั้วนะครับที่เราจะต้องไปคีบกับแบตเตอรี่นะครับ เดี๋ยวเราปิดสวิตช์ไปก่อนนะครับ แล้วก็แดงไปคีบที่ขั้วแรกนะครับ ของแบตเตอรี่ลูกแรก ส่วนที่คีบสีดำนะครับ ไปคีบที่ลูกสุดท้ายที่ขั้วลบนะครับ อันนี้เป็นวิธีที่ผมใช้ชั่วคราวนะครับ ไม่แนะนำให้ทำถาวรนะครับเพราะว่า มันไม่ค่อยชัวร์เท่าไหร่ครับ ถ้าจะใช้ยาวๆนะครับ ซื้อหัวมาเปลี่ยนดีกว่าครับเห็นไหมครับมันหลุดง่ายครับ แล้วก็เปิดสวิตช์ครับ ผมเปิดไปก็ลุ้นไปนะครับจะบึ้มหรือเปล่าโอเคครับ ตอนนี้ไฟเริ่มชาร์จเข้ามาแล้วนะครับ ไฟแดงครับ ใกล้เต็มนะครับรอไม่นานครับ ตอนนี้แบตเหลืออยู่ 91% นะครับเดี๋ยวเราไปทดสอบความเร็วสูงสุดครับว่าจะทำได้ที่เท่าไหร่นะครับ โอ้ ว้าวพุ่งๆเลยครับ โอ้นะครับ หน้าเป็นทางแยกครับ ข้างหน้าโลกยาวๆนะครับ เป็นรถตามหลัง มองไม่เห็นตัวเลขนะครับ เดี๋ยวเราไปดูที่แอปกันอีกทีนะครับ ยาวเลยครับ สุดแล้วนะครับ ยาวๆเลยครับ คันนี้จะไหลขึ้นเรื่อยๆนะครับ เที่ยงคืนถึงแล้วครับ โค้งนะครับ คันนี้ก็ยังเป็นดัมเบรกนะครับมีแค่เบรกหลัง ขี่เร็วๆก็น่ากลัวอยู่ครับ ถ้าอะไรตัดหน้ากระทันหันนี่ ไม่อยากจะนึกเลยครับ แต่เส้นนี้ก็ค่อนข้างจะโล่งนะครับ เดี๋ยวขอจอดดูครับ จอดดูว่า ทำความเร็วสูงสุดไปเท่าไหร่นะครับ ความเร็วสูงสุดนะครับ Max Speed 42 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ถือว่าโอเคเลยครับได้มา 40 กว่าแล้วนะครับ ถ้า 36 โวลต์นี่ยังไงก็ไม่ถึงเลข 4 แน่นอนครับเดี๋ยวผมจะจับมอเตอร์ดูนะครับ มันจะขนาดไหนครับ โอ้โห ร้อนเอาเรื่องนะครับ 1 2 3 ประมาณ 3 วิครับ ต้องเอามือออกครับ แต่ผมว่ามันใกล้เคียงกับ 36 โวลต์ตอนที่วิ่งเร็วๆแล้วก็ลากยาวๆหลายกิโลนะครับใกล้เคียงกันนะครับ ไม่ถึงกับจับไม่ได้เลยนะครับ โอเคครับ 48 โวลต์ก็ถือว่าใช้ได้นะครับแล้วก็ไม่ได้ร้อนจนน่ากลัวเกินไปนะครับแจ๋วครับแจ๋วครับจิ๋วแรงขึ้นอีกแล้วครับเดี๋ยวขอดูแบตนะครับตอนนี้เหลืออยู่ 90% ที่ 51.8 โวลต์นะครับโอเคน่าจะประมาณนี้ครับไม่น่าจะมากไปกว่านี้แล้วนะครับก็ดูจากมอเตอร์ที่ไม่ร้อนจนเกินไปนะครับผมว่า 48 โวลต์ก็ยังโอเคอยู่นะครับไม่ได้ทำร้ายมอเตอร์มากเกินไปนะครับ ตอนแรกคิดว่าน่าจะร้อนกว่านี้นะครับแต่อายุการใช้งานก็อาจจะสั้นลงครับเป็นธรรมดาครับถ้าเราอยากแรงขึ้น30 31 32 4 35 36 37 38 9 40แล้ว 11 2ครับ 3 4.3 นะครับ